ชะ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 เจอะเจอะเจอะเย็บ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 เยอะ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  โว้ตึงตึงเต็งเต็งทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโว้ชีตโว้ วู เมียตัวตึงตัวตึงทั้งนั้น
ไม่มีเคสเนี่ย
เอาครับไปส่งได้ไหมครับส่งได้ไหมครับไปส่งผมได้ไหม ไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับเนี่ยผมอยู่นี่นานไม่ค่อยได้ด้วยดิ เดี๋ยวโดนส้นตีนด้วย
เอออย่า
เดี๋ยวดูดิ
เอา
หน้าคุ้นๆนะไอ้แก่เมื่อกี้เหมือนคนที่กระทืบกูเลย
แบบ ไม่มีเคสนะคะหมอ
ครับมีแต่ผมนี่แหละครับไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
เอา เอาพี่ในรถ
มันฟอร์มอะไรของพวกมันวะเนี่ย
ขึ้นนะคะ
แอกกระจังเลยมีแต่ควายทั้งนั้นเลย มีแต่โง่โง่มีแต่ไอ้โง่อีโง่ทั้งนั้นเลยไปหมอลุย หมอมาทำอะไรตรงเนี้ยครับหมอ
เมื่อกี้มันมีเคสก็เลยมาดูก่อนเผื่อเขาห่อเปเพราะเมื่อกี้เขาห่อเป
อ๋อ นี่เขาตีกันอยู่เหรอครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าแกนี้เขามี story หรือเปล่าหมอไม่ค่อยได้เข้าครับ
หมอชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสงกรานต์ครับ
ส่งข่าวหน่วยครับสวยครับ มีแต่ควายอ่ะเมื่อกี้เหมือนมีฝูงกระบืออ่ะ
ไม่ระวังหมอ
แล้วคุณหมอผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
คะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แพรวครับ
พี่แพรว แพรวไหนแพรวาหรือเปล่าครับ
พี่แพรวเฉยๆเลยค่ะ
อ๋อ ผมชื่อตั้มนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
นะครับกด F เลยครับ
ไม่ได้รู้จักค่ะ
อ่ะผมลงไม่ได้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ ไปไงนี่กูไปไงวะเอ้ยน้อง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 ชายน้องชายน้องชายน้องชาย
ครับพี่
เออ พอมีตังค์ให้พี่สัก1,000ไหมเนี่ยพี่ไม่มีตังค์นอนเตียงเนี่ย
ครับ ไม่เลยครับ
โอเคน้องชายเกินไม่เกินใจน้องชายหรอก111151
จำผมได้ไหมเนี่ยพี่
นะคุ้นๆว่ะเสียงคุ้นมากเลย มึงใครเนี่ย
ออกได้ไหมเนี่ยเจอกันครับ
IMJ เฮียแหมห่างเหินนะมึงไอสัตว์มึงไปไหนเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรทำแหละพี่ก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวมึงไม่ไปกับพวกกูอ่ะที่วัดอ่ะ ฮะ ถามไม่มากับเพื่อนอ่ะเพื่อนกำลังตั้งกงตั้งแก๊งกันอยู่ไม่มา
ไม่อยากไปวอเท่าไหร่เลยพี่
ทำไมอ่ะน้อง
ว่าที่นี่ผมชอบที่นี่มากกว่าพี่
ทำไมอ่ะคือที่นี่เรามึงมีของใช่ไหม
ประมาณนั้นอยู่พี่
เฮ้ยมันก็เริ่มใหม่
วัดมันก็ฟาร์มยากด้วย
ใช่ยากกว่าตรงนี้ประมาณ3-4 เท่าอ่ะ
ใช่พี่
มึงไม่เข้าทีเอสไปหาเพื่อนหาฝูงวะเนี่ย
ผมก็อยากเข้าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะโดนแบนเอา
ใครจะแบนมึง
ในทีเอสนั่นแหละพี่
เขาจะแบนมึงทำไม
ผมชอบปั่นเขาไงเดี๋ยวเขา บอกว่าถ้าเข้าไปเดี๋ยวก็จะแบน
มึงปัญญาอ่อนเลยเฮียมึงกลัวคนทีเอสแบนมึงโง่ปะเนี่ย ฮะ
แบนแล้วไม่มีใครปลดให้นะพี่
เออเดี๋ยวมันก็มีคนมันมีคนปลดอยู่แล้วมันแบนเล่นเฉยๆมึงก็เข้าไปเลย
ลำบากอีก
เดี๋ยวกูไปทำให้ยศพวกมันแบนไม่ได้สักคนน่ะเดี๋ยวกูไปปรับยศพวกมันให้
โอเคครับพี่
ถ้ามึงไม่ไปกวนตีนพวกไอ้ตั้มไอ้บอสมึงก็ไม่โดนแบนหรอก
ได้ครับ ได้พี่
ไร้สมองเอ้ยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงมึงอยู่แก๊งอะไรเนี่ยมึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย
ไม่มีแก๊งพี่ไม่มีแก๊ง
แล้วมีเฮียอะไรไหมเนี่ย วงวุฒิเนี่ยมีไหม
ผม จะตีไหมผู้บอกห้าผมตีไปก่อน15 ทีแล้วพี่ไม่ติดเลย
ไม่พูดสี่อยู่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่พี่
งั้นก็รีบตีรอไว้เลย เดี๋ยวสักวันหนึ่ง
ใช่พี่
มีแน่แค่นั้นแหละ
ติเขาบอกไม่ให้ผมกลับเข้าไปในแก๊งพี่แล้วพี่
อ้าวกลับเข้ามาได้รอบเนี้ยกลับได้
ไม่ อาติบอกว่าผมทำสัญญากับอาติไว้
ไม่มีหรอกกูคุยเอาไม่มีปัญหาหรอกตีเพื่อนกูอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ตอนออกแก๊งอะพี่
คุยคำเดียว
โอเคครับ
กูบอกให้มึงดันอาวุธรอไว้เลยอะเดี๋ยวกูจะมากระทืบควายหมาป่าแถวเนี้ยพวกแก๊งปัญญาอ่อนอะไรโอเคอะเห็นแอคเกินไง เดี๋ยวไว้เจอกันไว้เจอกัน
ได้ใช่ไหมพี่
ได้มึงจะไปกลัวทำไมอะกลัวกูเนี่ยมึงกลัวตีไหมกลัวกูเนี่ยเอ้ยเบิก
เขาบอก
รถพี่ยืมสักคันที่น้องพี่ใช้รถเนี่ย
พี่ เขาบอกว่าถ้าผมผิดสัญญาเขาผมจะเป็นสัตว์นรกอะพี่
เออก็เป็นเราก็เป็นสัตว์นรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ MJ ไอ้โง่ มึงก็เข้าไปซ้อมบ้างไว้เข้าไปหาเพื่อนหาฝูงให้มันสนิทกับเพื่อนหน่อยมึงก็ ออกมาอยู่ปีกวิเวกเกินน้องเพื่อนเขาก็
เดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้พี่
เพื่อนแบบคนเก่าคนแก่เขาก็อยู่กันหมดนะ ตอนเนี้ยครบทุกคนมันขาดแค่มึงไก่โจ๊กเกอร์แค่นั้นแหละที่ไม่ได้เข้าไป TS อ่ะ
ได้ครับ
อ้าวบอลอ้าวก็เดี๋ยวกูจะมากระทืบ LK ไงใครมีปัญหากูไหมล่ะ
เอาไปกินพี่
ไม่ขอบคุณครับอุ้ยของสมาบัตรสมาชิกของครับขอบคุณมากน้องมาเอาอะไรให้กลัวมาม่าโอ้ดีมากดีมากนอนพักนอน reset ตัว ไว้เจอกันมึงทำอะไรทำงานเหรอ ไม่ได้มึงขับอันนั้นไปดีละ เที่ยวผับดีอ่ะ พี่สันก็อยู่สันอยู่ ให้มันโอนมาให้กู30,000เลยเหรอวะเนี่ย ดีแล้วน้องชายอดอยากปากแห้งเพื่อเอาตังค์ให้พี่ชายได้มีตังค์ได้ใช้สอย ถือว่าเป็นน้องชายที่ดี